สวัสดีครับ มื้อนี้ตอนเช้าวันที่ 1 มกราคมนะครับ 2565 นะครับ มื้อนี้ผมกะมานานะครับ นานี่ก็เฮ็ดข้าวนาปังไว้นะครับ กำลังสิเกิดเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สูบน้ำใส่ไว้นะครับ
มาถ่ายฮอดเจ้าของนาแล้ว บ่เห็นนา
อันนี้ก็แม่แล้วครับ ผู้เฮ็ดนา เขาเจ้าก็มาเฮ็ดนาเพิ่นไว้ครับ เลยเบิ่ง บัดนี้ผมพาไปเบิ่งบักถั่ว เพิ่นมาปลูกไว้ครับ บักถั่ว ใช่เกิดของเพิ่นหรอครับ อ๋อ นี่ครับ กำลังเกิดเป็นเม็ดน้อยๆ นึงนะ ใส่วะ เป็นเม็ดน้อยๆ อยู่ครับ ทันได้ใหญ่อยู่ อันนี้ก็มาสูบน้ำถิ่มไว้ครับ อากาศมื้อนี้ก็เย็นๆ ครับ หลังจากนับเคาท์ดาวน์มื้อคืนแล้วครับ มื้อแลงก็สิกินต่ออีกรอบหนึ่งครับ มื้อแลงว่ามื้อคืนเผาปลาครับ มื้อแลงก็สิย่างหมูครับผม บัดนี้ก็ลงไปสาดน้ำครับ น้ำท่วมบ่ฮอดเป็นโนนครับ เดี๋ยวมื้อแลงก็สิเป่งเข้ามาครับ กำลังสูบไว้อยู่ครับ สูบเข้ามาครับ สูบไว้ในสางครับ สางคลองน้ำเนาะ อันนี้ก็หัวตะเฮ็ดปีแรกครับ บ่รู้ว่ามันสิงามหรือมันสิได้ผลผลิตเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ก็ถ้าเบิ่งเอาบัดนี้ อันนั้นอีกไฮ่เขียวๆ นั่นเป็นของน้าเพิ่นครับ น้าผู้อยู่เฮือนข้างๆ ครับผม นี่ครับ บ่เฮ็ดหลายครับ เฮ็ดไฮ่เดียวครับ แต่ว่าก็หว่านสี่สอบได้ส่ำนี้แหละครับ ตายหมดแล้ว เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลผลิตรอบหลังครับ ว่ามันสิได้ส่ำใด ส่วนอันนี้เพิ่นก็มาปลูกผักถิ่มไว้นะครับ เป็นผักคะน้ากับพวกผักคะน้า พวกผักชี พวกกะหล่ำอิหยังซี้ล่ะครับ แต่กะหล่ำบ่ทันได้ขึ้นครับ ปลูกลองเบิ่งครับว่ามันสิห่อบ่ครับ กำลังเป็นไสบุ ผักปลอดสารครับ นี่แหละครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ตอนนี้ก็ประมาณจัก 2 โมงเช้าครับ ลม เบิ่งลมเลยครับ แฮงขนาดครับ ลมนี่ โอ้ย ว่อยๆ เลย เบิ่งเอาเลยเด้อ โดนๆ ผมก็ได้กลับมาเทื่อหนึ่ง ตอนตะกี้ผม อันนี้ผมก็เฮ็ดงานอยู่หนองบัวเนาะครับ หนองบัวลำภู เบิ่งอันนี้วะนี่ อันนี้ผักเกษตรน้ำครับ อยู่ในหนอง หลายคัก บ้านก็อยู่สารคามเด้อครับนี่ บ้านอยู่สารคาม นี่ล่ะ ลองเบิ่ง สิได้ส่ำใดบุผลผลิตก็เลย อยากลองเฮ็ดนำเพิ่นเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดก็ข้าวนาปังนี่ ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งว่าครับ จั่งใดก็ฝากติดตามเบิ่งแหน่เด้อครับ ฝากติดตามรับชมรับฟังนะครับเด้อครับ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมแหน่เด้อ เดี๋ยวนี้ผมบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปปานใดครับ จั่งใดก็ฝากติดตามชมแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ มื้อแลงก็สิกินอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ กับพี่น้องเนาะครับ รู้สึกบรรยากาศเป็นจั่งใดนะครับ ครึกครื้นหรือว่าครึกครื้นก็เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งซอยเพิ่น ข้าวก็บ่ได้ว่างามปานใดดอกครับ <laughs> แต่ก็เฮ็ดซื่อๆ อันนี้ก็ปีแรกครับ เพิ่นเฮ็ดข้าวครับ ปีแรก